สภาพเศรษฐกิจที่ย่ำแย่สหรัฐนำมาซึ่งขบวนการใหม่เกิดมาได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์นี้เองครับแรกๆเป็นนักศึกษากลุ่มเดียว เรียกตัวเองว่าเป็นขบวนการยึด Wall Street Occupy Wall Street Movement เป็นกลุ่มคนที่ไม่พอใจเพราะว่าคนตกงานเยอะขึ้น คนที่ผ่อนบ้านอยู่ดีๆไม่มีเงินก็ถูกยึดบ้าน และ ปัญหาของคนชนชั้นกลางที่รายได้ต่ำลงเพราะเศรษฐกิจย่ำแย่ก็เดือดร้อน จึงชี้เป้าไปที่ Wall Street Wall Street นี่ก็คือกลางกรุงนิวยอร์กนี่แหละครับเป็นที่ตั้งของสถาบันการเงินแบงก์ใหญ่ๆ Finance ใหญ่ๆตลาดหุ้นใหญ่ๆทั้งหมดเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของทุนนิยมสุดขั้วของสหรัฐ คือกลุ่มนี้ก็เลยบอกว่าเราจะไปประท้วงและจะปักหลักกินที่นั่นนอนที่นั่นเลยเพื่อให้เป็นข่าวเพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ว่าเราไม่พอใจที่รัฐบาลนี่ไม่ให้คนรวยเสียสละเพื่อคนจนและไม่มีการแก้ปัญหาเศรษฐกิจอย่างแท้จริงทำให้ชนชั้นกลางชนชั้นที่หาเช้ากินค่ำลำบากลำบน ไม่น่าเชื่อครับภายใน2สัปดาห์เนี่ยขบวนการ Occupy Wall Street เนี่ยกระจายตัวไปยังเมืองใหญ่ๆของสหรัฐ ที่นิวยอร์กนี่เป็นจุดเริ่มต้น และก็เพราะว่า Wall Street อยู่ที่นั่นจึงทำให้คนกลุ่มนี้ไปประท้วงปักหลักเอาเต็นท์ไปกางกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าภายใน2สัปดาห์เนี่ยไปเกิดที่ไหนครับบอสตันก็มี ไปเกิดที่ลอสแอนเจลิสทางด้านตะวันตกก็มี ไปเกิดที่ชิคาโก เดนเวอร์ซีแอตเทิลเมืองใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยปรากฏว่าคนที่หงุดหงิดอยู่แล้วหาทางจะแสดงออกอยู่แล้วเนี่ยพอเห็นว่ามีขบวนการอย่างนี้ Occupy Wall Street ก็เลยรวมตัวกันและไปที่ศูนย์กลางของเมืองเมืองนั้นแหละ เอาเต็นท์ไปกางยกป้ายประท้วงขอให้รัฐบาลจัดการแก้ปัญหาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเสียที กระบวนการนี้แรกๆก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงนักศึกษาไม่กี่คน ถือป้ายประท้วงเดี๋ยวก็หายไปแต่ไม่ครับ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาปรากฏว่าหลายพันคนครับไปรวมตัวกันที่สะพานบรุกลินที่นิวยอร์กแถวแมนฮัตตัน ซึ่งแน่นอนเป้าหมายก็คือว่าต้องการจะเป็นข่าว และพอตำรวจมาบอกว่าไม่ได้คุณไม่ได้ขออนุญาตอยู่ดีๆคุณจะเดินขบวนเนี่ยข้ามไปสะพานบรุกลินเพื่อที่จะไปปักหลักประท้วงกลางสะพานเนี่ยไม่ได้เป็นอันขาด ก็เลยยุ่งสิครับเพราะว่าผู้ประท้วงก็ไม่ยอมบอกว่าจะต้องใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญในการประท้วงตำรวจก็ไม่ยอมเพราะว่าเป็นการไปสกัดไม่ให้การจราจรสามารถดำเนินไปตามปกติได้ก็กระชากลากถูกันอยู่ที่นั่นจนเห็นข่าวไปทั่วโลกทีเดียวครับ กระบวนการ Occupy Wall Street จากกลุ่มเล็กๆจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่และสะท้อนถึงปัญหาลึกๆของสหรัฐในแง่เศรษฐกิจและการปกครองฉะนั้นนี่แหละเป็นจุดเริ่มต้น Occupy Wall Street จึงกลายเป็นชื่อของกระบวนการที่สะท้อนถึงความหงุดหงิดงุนง่านของคนรุ่นใหม่สหรัฐที่กำลังบอกรัฐบาลว่าไม่ไหวแล้วอย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้สงสัยว่าประชาชนทั่วไปจะต้องออกมานอนค้างนอกบ้านที่หน้า Wall Street หน้าตลาดหุ้นหน้าแบงก์ใหญ่ๆให้รู้กันสักทีครับ